สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลย ก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมทางเกมได้อัปเดตใหม่นะฮะแล้วก็มีระบบใหม่มานะครับผมเราจะมาพูดถึงระบบใหม่ด้วยนะครับผมแล้วเราก็จะเป็นการมโนต่อไปในท้ายคลิปแล้วกันนะฮะก็ถ้าทุกคนจะแบบว่าหลอนๆกับผมไปแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยละกันนะฮะ <laughs> โอเคเราพามาดูกันก่อนซึ่งระบบใหม่ที่เข้ามานะครับผมก็จะเป็นตรงนี้เลยครับผมอยู่ที่มุมขวานะครับผมเห็นไหมครับผมนี่ที่เป็นรูปดาบตอนนี้นะครับกดเข้ามาปั๊บนะครับเราจะเห็นหน้าตาของโยริอิจินะครับผมก็คือตัวละครซามูไรที่เก่งที่สุดอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผม ซึ่งเหมือนถ้าเราเล่นตามที่เขาบอกเนี่ยจะได้เพชรฟรี20เพชรด้วยนะครับผมอะไรประมาณนั้นซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่มีคนบอกว่ามันสนุกนะฮะไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าปะ ดูซิโอเคทุกคนมาเมื่อกี้ลืมปรับปุ่มนะครับเดี๋ยวเรามาปรับปุ่มกันหน่อยละกันนะฮะมาซึ่งการเล่นนะครับผมมันจะมีตรงนี้บอกนะครับผมนี่นะครับ skill บอกอยู่ข้างด้านล่างนะครับและข้างบนนะครับผมมันก็เหมือนจะเป็นหลอดอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็เพิ่งเล่นเหมือนกันซึ่งเหมือนเราบังคับแค่ปุ่มเดินอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เรามันปล่อย auto นะครับผมไอ้ดาบที่มันปล่อยมันเนี่ยไอ้ skill ต่างๆเนี่ยโอเคเราก็ปล่อยไปครับ เดี๋ยวลองโดนโจมตีซิจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวลองโดนโจมตีหน่อยละกันนะครับว่าจะโดนอะไรอ๋อเลือดเราอยู่มุมซ้ายนู่นเพิ่งเห็นในบ้าโอเคผมพอเราฆ่าได้ไปสักพักหนึ่งนะครับผมจบ wave หนึ่งไปแล้วนะครับเขาจะมีให้เราเลือกเหมือนเป็นทักษะเพิ่มเติมให้กับเรานะครับผมพอเพิ่มมาก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมเห็นไหมอะไรประมาณนั้นเลยโอเคครับโอ้โหมันไม่ชอบตรงที่แบบเราจะเดินหนีแม่งก็ไม่ตีให้เราเอาตีดิสวยเนี่ยยืนแม่งอย่างนี้เลยแล้วกันมาดิมาดิยืนอย่างนี้ก็ได้นะก็ยืนอย่างนี้เลยแล้วกันเดินก่อนโอ้โหมาดิครับโอเคผมเราก็ปล่อย skill ใหม่อ๋ออะไรประมาณนั้นนี่ผมก็โอ้โห skill ก็จะกว้างขึ้นด้วยเป็นไงโอ้โหอันนี้สนุกกว่าเกมจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคครับผมเหมือนจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับอะไรประมาณนั้นนะฮะเฮ้ยอันนี้ก็เหมือนสนุกกว่าเกมจริงอย่างนั้นนะทำเล่นไปนะครับ <laughs> โอเคครับผมปล่อย skill ไปมาดิมาดิมาดิผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่อปานอะไรบ้างแล้วกันนะครับผมต้องกราบขอโทษด้วยแล้วก็จะเมากาวกันไปด้วยแล้วกันนะฮะอ๋อพื้นที่มีขีดจำกัดสินะ โอเคเฮ้ยมีบอสด้วยเหรอนี่คือบอสป่ะหรือว่าอะไรวะกิกกี้อ๋อกิกกี้เหมือนเดิมแหละแต่แค่บอสอึดขึ้นเอ้ยลูกน้องอึดขึ้น โอเค ไปครับตีไปครับว้าวยาฮูยาฮูมาดิมาดิมาดิโอเคครับผม เราขออนุญาตเล่นก่อนแล้วกันนะฮะเริ่มสนุกแล้วโอ้โหโอ้โหไม่สนุกแล้วไอ้เหี้ยเยอะเกินอ้าวเยอะไปหนุ่ม โอ้โห เฮ้ยเยอะไปไหนวะ อุ้ยทุกคนโคตรเท่เฮ้ยโคตรเท่ดูดิ เฮ้ยนี่สนุกกว่าเกมจริงเหรอเนี่ยผมบอกเลย <laughs> ดูดิ เชี่ยโคตรเฟี้ยวอ่ะดูดิ สนุกกว่าเกมจริงนะเฮ้ยเรามีกล่องสมบัติได้ด้วยครับอ๋อพอค่ายตัวฟ้าได้จะมีกล่องสมบัติด้วยครับแล้วถ้าเราเก็บสีเขียวเยอะนะครับเราจะได้ skill เพิ่มขึ้นไปอีกโอ้โหเพิ่มไม่หยุดเราก็โง่ลืมเก็บอัญมณีข้างล่างที่ตกตรงพื้นนะครับผมดูดิอู้หูกงจักร เชี่ยโคตรเอาดูดิอู้หูโคตรโหดมาดิ come on baby come on baby มาดิมาดิมาดิโอ้โหไอ้สนุกกว่าเกมจริงเหรอเนี่ย <laughs> สนุกกว่าเกมจริงแบบชอบอ่ะ เฮ้ยทุกคนก็หาโหลดไปเล่นได้นะครับผมเคยสอนโหลดไปแล้วนะครับผมของเซิร์ฟจีนนะครับก็บอกเลยว่าไอ้สนุกว่ะ <laughs> เล่นเพลินอยู่นะทุกคนนะ มาดิโอ้โหกงจักรโคตรเยอะดูดิโอ้โหโอ้โหโคตรเท่เป็นไง เฟียวจัดมีกล่องสมบัติด้วยครับเก็บมาเลยครับกล่องสมบัติของข้าแล้วมีระเบิดด้วยอ๋อมี skill ด้านล่างให้เราครับผมลองกดใช้ดูซิอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อมันกดใช้ไม่ได้หรอเอากดใช้ได้นี่หว่าอ้าวจบหายหมดเลยอ้าวเวนกูกดอะไรไปวะเนี่ยเหมือนจะเป็นระเบิดนะเมื่อกี้นะวงกว้างหายหมดเลยนะฮะโอเคเราขอเก็บไอ้ตรงนี้ก่อนที่มันตกตรงพื้นก่อนนะฮะโอ้โหมึงจะโหดไปหนุ่ม ผมบอกเลยว่ามีเครื่องแหลกครับช็อตนี้ต้องมีเครื่องแหลกแน่นอนครับโอ้โหกดไม่หยุดกดใช้ไม่หยุด กดใช้ไม่หยุดมาดิผมมาเบบีโอ้โหโอ้โหเก็บก่อนขออนุญาตเก็บก่อน โอ้โห เดี๋ยวขอตัดไปสักครู่แล้วกันนะครับผมรอไปก่อนใกล้ๆแหลกกว่านี้แล้วกัน หลังจากที่ผมเล่นมาสักพักหนึ่งนะครับผมก็ได้รู้ว่าจะเดินทำไมวะกูยืนเฉยๆได้ด้วยว่ะ <laughs> ดูดิแล้วก็ยืนเฉยๆได้ด้วยทำไมเราไม่ยืนแต่แรกวะโอเคครับผมเพิ่งสังเกตนะครับผมมันมีเหมือนเวลากำหนดด้วยนะครับแล้วก็เหมือนมีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเหมือนเป็นการชนะหรือแพ้ของเราหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะฮะและตรงฝั่งซ้ายนะครับเหมือนเป็นตัวละครที่เราฆ่าไปแล้วพวกกิกกี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็เหมือนจะเป็นเลเวลตัวละครของเรานะครับผมซึ่งก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับเกมนี้แต่ขออนุญาตขอเล่นจบก่อนแล้วกันนะครับตัดไปตัดมาต้องกลับมาโทษด้วยนะครับอย่าเพิ่งอ้วกกัน ที่ผมอยากจะตัดบ่อยๆต้องขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่ามันแบบกลัวเพื่อนๆเบื่อกันนะครับเล่นอะไรอย่างนี้ แต่จะเบื่อป่าวะมาดิมาดิเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยแล้วกันไป โชริเคนโชริเคน มาดิ ฮึบฮึบ ใช้วงเล่าครับผมโอ้โหดูดมาทุกอย่างนี่ชอบอันนี้ชอบเลยโอ้โหไม่มาตั้งแต่แรกวะอันนี้ชอบเลยโอ้ยเยอะไปหนุ่มเราขอแยกอยู่ตรงขอบๆแล้วกันนะฮะขอบๆมาดิมาดิ skill ไปก่อนนี่แน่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 มีบอสอีกเหรอเหมือนจะมีบอสเกิดมานะครับผมเนี่ยบอสอยู่ไหนวะ มีบอสหรือเปล่าไม่มีอ๋อเหมือนเป็นอะไรไฟขึ้นเมื่อกี้คืออะไรวะงง อะไรอ่ะโอ้ยบอสมาแล้วครับผมอันนี้มันมูซันนี่ว่ะเชียร์มูซันมาทุกคนเราต้องต่อสู้กับมูซันครับช็อตนี้ขอยัดเก็บ skill เพิ่มครับเพื่อต่อสู้กับมูซันอ้าว มูซันไอ้เหี้ยลูกน้องกูจะไม่ไหวแล้วเนี่ยมูซันมาทำไม นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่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 ยืนเฉยๆแม่งเลยนี่แน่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  อ๋อ skill มูซันก็คือตีเรานี่หว่า <laughs> โอ้โหมูซันไอ้หนุ่มหนุ่มน้อย หนุ่มนายมูซัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห skill เริ่ม lag ครับช็อตนี้เริ่ม lag ครับ หิวเลือดก่อนครับช็อตนี้ มาดิมูซันมาดิตอนแล้วผมตอนนี้1-1กันนะผมมูซันอ้าวชนะมูซันเฉยครับช็อตนี้เย็ดเคชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้20เพชรฟรีๆด้วยเวลาที่ชนะคือ5นาที43วินะครับผมและตัวละครที่เราฆ่าไปคือ 2,650 ตัวนั่นเองนะครับประมาณนี้แหละ ซึ่งเหมือนมีด่าน2ด้วยเหรอเฮ้ยมันต่อสู้ไปเรื่อยๆได้เลยนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะครับผมอ๋อมันต่อสู้ได้อีกนะฮะมันก็จะเป็นเลเวล2เลเวล3ไปแน่ๆเลยนะครับดูจากทรงแล้ว ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นมินิเกมใหม่นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาเล่นกันได้แล้วกันนะครับเป็นการฟาร์มเพชรได้ด้วยแล้วก็เล่นแก้เบื่อได้ด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเราก็จะมาถึงการที่แบบ มโนของเราแล้ว ซึ่งไอตัวนี้มันเป็นโยรุอิจิใช่ไหมทุกคนซึ่งโยรุอิจิเนี่ยผมว่าในอนาคตนะครับผมอาจจะมาแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกผมกล้าพูดได้เลยนะครับมีคนทักมาหาผมบอกว่าโยรุอิจิจะมาหรอเป็นการ spoil หรอซับผมนะฮะอาจจะใกล้มาก็จริงแหละนะครับแต่ตัวต่อไปน่าจะไม่ใช่เขาแน่นอนครับถ้าใช่ตัวละครต่อไปมันจะเป็น SP มันก็จะเวอร์เกินไปนะครับเพราะว่าผมว่าเกมน่าจะเว้นช่วงให้ SSR เข้ามาก่อนนะครับแล้ว SP ค่อยเข้าตามนะครับผม แต่ผมว่าตัวเนี้ยน่าจะไม่ใช่ SSR ครับน่าจะเป็น SP เว้ยรวมถึงนะครับธาตุก็ต้องเป็นธาตุไฟนะครับผมเพราะว่า skill เขาจะเป็นไฟอยู่แล้วนะครับอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งผมว่าเนี่ยไอตัวนั้นน่าสนใจแน่นอนครับถ้ามันมาจริงๆนะครับผมน่าจะกลับมาเล่นเยอะแน่นอนนะฮะ แต่ผมว่ายังไม่ใช่ตอนนี้หรอกเพราะว่าตัวละครเพิ่งเข้ามาคือ SP ไงก็คือมิสซิริจังนะครับผม แล้วผมรู้สึกว่าตัวต่อไปเนี่ยถ้าเป็น SP เข้ามาอีกเนี่ยโหผมบอกเลย สมดุลของเกมนะครับน่าจะหายไปเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าในการเรื่องการสุ่มนะครับหรือว่าการปั้นนะครับมันจะยากกว่าตัวละคร SSR ไงครับผมสำหรับตัว SP นะครับแต่ถ้าตัวละครตัวนี้เข้ามา SSR นี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็สามารถดีเลยด้วยซ้ำเพราะว่าผมจะได้แบบปั้นให้ทุกคนดูได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมดองตัว SSR ไว้เยอะมากๆแต่ SP ไม่มีดองเลยนะครับ <laughs> อะไรประมาณนั้นซึ่งอันนี้ก็เป็นประกาศมโนแล้วกันนะครับส่วนตัวสลับผมว่ายังไม่มาหรอกตอนนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้มันกำลังไล่เลียงเอาตัวละครหมู่บ้านช่างตีดาบมาอยู่นะครับอะไรประมาณนั้นผมรู้สึกว่าโอเทนงูน่าจะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าด้วยซ้ำนะครับผมที่จะมานะครับสำหรับตัวอสูรตัวใหม่โอเคซึ่งคลิปวันนี้ก็มีเพียงนี้แหละนะครับผมพามาเล่นมินิเกมแล้วก็พามามโนนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับผมอะไรประมาณนั้นและเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.